ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 19 ธันวาคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ คือฮาโจนาธานเข็มดีปราการหลังทีมชาติไทยโผล่บุรีรัมย์นะ โดยทางโจนาธานเข็มดีปราการหลังจอมแกร่งทีมชาติไทยเจ้าของส่วนสูง 190 เซนติเมตรสร้างความฮือฮาต่อแฟนบอลชาวไทยอาจจะได้ย้ายสู่ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีกหรือไม่เมื่อจู่ๆเขาคนนี้ไปโผล่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ท่ามกลางกระแสข่าวในการย้ายทีมสู่ไทยลีก โดยกันนี้หลังได้มีการยกเลิกสัญญากับทางสโมสรโอเดนเซ่บีเคทีมสโมสรในศึกซูเปอร์ลีกาลีกสูงสุดของทางเดนมาร์กและเนสเวดโบคัพแล้วตอนนี้กำลังถูกจับตาไปอย่างมากเลยนะฮะสำหรับปราการหลังแห่งอนาคตของทีมชาติไทยรายนี้จะลงเอยกับทีมใดโดยทางโจนาธานเข็มดีได้ไปเยี่ยมโรงเรียนเก่าที่จังหวัดบุรีรัมย์แต่จะมีดีลสำคัญอะไรหรือไม่นั้นต้องลุ้นติดตามกันต่อไปครับนะผมเป็นว่างานนี้เป็นเหตุจูงใจให้ต้องกลับไปบุรีรัมย์แบบนี้มีโอกาสที่จะย้ายไปอยู่ที่บุรีรัมย์เลยไหมต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ชำแหละถึงกึ๋น4ทีมเต็งอาเซียนคัพ 2022 ใครกันแน่ที่เป็นทีมเต็ง โดยศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนหรือว่า AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 กำลังจะเริ่มในอีกไม่กี่อึดใจในวันอังคารที่ 10 ธันวาคมนี้โดยงานนี้ว่าแล้วนะฮะก็ขอพาไปส่องซะหน่อยว่าขุมกำลังของบรรดาทีมเต็งว่าเนี่ยใครเป็นเช่นไรกันบ้าง โดยกันนี้เริ่มจาก 1 ไทยก็เริ่มจากที่โค้ชกันก่อนกันละกันอเล็กซานเดอร์โปกิ้งกับขวบปีที่ 2 ของการเป็นกุนซือทีมชาติไทยโดยมีแชมป์อาเซียนคัพ 2020 เป็น trophy การันตีฝีมืออย่างไรก็ตามนับตั้งแต่พาช้างศึกกลับมาทวงความเป็นเจ้าอาเซียนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้สำเร็จเขายังไม่สามารถพาทีมกลับไปสู่การเป็นเบอร์หนึ่งได้อีกเลยทั้งรายการซีเกมรวมไปถึงคิงส์คัพ ดังนั้นมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ 2022 จึงเป็นภารกิจสุดสำคัญของมาโน่ โปกิ้งที่สามารถชี้วัดอนาคตว่าเขาเนี่ยจะได้อยู่ต่อไปฐานะเฮดโค้ชทีมชาติไทยหรือไม่ โดยจุดแข็งของเขาด้วยความที่ไทยลีกเป็นลีกอันดับหนึ่งของภูมิภาคนี้มันจึงส่งผลในแง่ของคุณภาพผู้เล่นที่ค่อยๆจะพัฒนาขึ้นและมีตัวเลือกเพิ่มเติมอย่างชัดเจนแม้ว่าทัพช้างศึกชุดนี้จะไร้สตาร์ดังอย่างทางชนาธิปสงกระสินและก็สุภโชคสารชาติอีกทั้งยังมีอีกเพียง7คนเท่านั้นที่หลงเหลือมาจากชุดแชมป์ปี 2020 แต่นักเตะที่ถูกเรียกเข้ามายังถือว่ามีศักยภาพมากพอที่จะต่อสู้กับคู่แข่งในย่านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อย่างแน่นอนในครั้งนี้ นอกจากนี้การมีแกนหลังอย่างทางกฤษดากาแมนธีรทรบุญมาทัน สารัชอยู่เย็น เวรเทพป้อมพันธ์และก็ธีรศิลป์แดงดายังอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตามันน่าจะทำให้น้อยๆทีมชาติไทยน่าจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้ไม่ยากนะ ต่อมาตำแหน่งจุดอ่อน ความกดดันคือสิ่งที่ทีมชาติไทยเผชิญหน้ากันในทุกๆทัวร์นาเมนต์ระดับอาเซียนเพราะความคาดหวังคือแชมป์สถานเดียวเท่านั้นทำให้หลายๆครั้งทัพช้างศึกนั้นเล่นผิดฟอร์มจนไม่สามารถจะเค้นผลงานที่ดีที่สุดของตนเองออกมาได้จนบางทีก็ตกรอบแรกไปเลยก็มีเมื่อประกอบกับการที่มีชุดนี้ไม่ได้ถูกเรียกผู้เล่นชุดดีที่สุดนะฮะแบบเต็มอัตรามันอาจจะทำให้ผลงานที่ออกมานั้นไม่เป็นไปตามคาดหวังที่เอาไว้และพอสภาพจิตใจละส่ำมันย่อมสะท้อนไปถึงการเล่นในสนาม ต่อมาสตาร์ธีรศิลป์แดงดายังคงเป็นความหวังสูงสุดของทีมชาติไทยอยู่เสมอแม้วัยของเขาจะเข้าสู่ปีที่ 34 แล้วแต่เรื่องของความเฉียบขาดและประโยชน์ในการเล่นนั้นมีมากมายมหาศาลซึ่งดาวซัลโวสูงสุดของรายการนี้ 19 ประตูจะเป็นอาวุธสำคัญที่จะทำให้ทัพช้างศึกไปถึงเป้าหมายได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเลือกนะฮะที่จะใช้งานเท่าที่จำเป็นเพื่อที่สภาพร่างกายของหัวหอกจากทาง BG ปทุมจะได้สมบูรณ์แบบที่สุดเมื่อถึงนัดชิงชนะเลิศในครั้งนี้ ต่อมาจับตาเอกนิษฐ์ปัญญาคือหนึ่งในนักเตะดาวจรัสแสงของวงการลูกหนังไทยแต่ด้วยความที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนอยู่บ่อยครั้งมันจึงทำให้พัฒนาการทางฝีเท้าเนี่ยถูกกระตุ้นให้สะดุดไปบางคราวทว่าปัจจุบันแล้วแนวรุกวัย3 ปีรายนี้กลับมาสมบูรณ์แบบเต็มร้อยและก็ค่อยๆปล่อยของกับต้นสังกัดอย่างทางเมืองทองมากขึ้นเรื่อยๆนะดังนั้นถ้าหากเจ้าหนุ่มชาวจังหวัดเชียงรายคนนี้ยังรักษามาตรฐานได้ต่อเนื่องทัพช้างศึกก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้สูงตามไปด้วยในครั้งนี้ ต่อมาทีมที่2ก็จะเป็นเวียดนาม โค้ชของเขาก็คือปาร์คคังซอกับทัวร์นาเมนต์สุดท้ายในนามทีมชาติเวียดนามหลังจากอยู่คุมมาตั้งแต่ช่วงปี 2017 และก็พาทัพดาวทองก้าวสู่การเป็นเบอร์หนึ่งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อย่างยิ่งใหญ่สไตล์การนำทีมของเขายังคงมีเอกลักษณ์เหมือนเคยคือวินัยต้องเป๊ะความฟิตเต็มถังและพร้อมจะบดขยี้คู่ต่อสู้ด้วยพละกำลังที่ล้นเหลือ ส่วนจุดแข็งของพวกเขานับตั้งแต่ฮังซอเข้ามาเป็นเฮดโค้ชเวียดนามกลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของพละกำลังที่ไม่มีถดถอยบวกกับแท็กติกในการหลอกล่อคู่แข่งให้เข้ามาติดกับก็มักจะใช้ได้อยู่เสมอ นอกจากนี้ทัพดาวทองชุดปัจจุบันเล่นร่วมกันมาอย่างยาวนานทำให้เรื่องของความเข้าใจกันและกันมีค่อนข้างจะสูงและต้องอย่าลืมนะว่าเหงียนควงไห่ความหวังสูงสุดของพวกเขาก็บินตรงจากฝรั่งเศสมาเพื่อภารกิจทวงแชมป์โดยเฉพาะ ส่วนจุดอ่อนของพวกเขานั้นแม้ว่ารูปแบบการเล่นที่มาจากมันสมองของฮังซอจะทำให้ฝั่งตรงข้ามรำคาญใจและก็เหนื่อยใจที่จะต่อสู้แต่มันก็เป็นดาบสองคมที่ทำให้คู่แข่งนั้นจับทางได้เช่นเดียวกันเพราะรู้แท้ว่าเวียดนามนั้นจะมาไม้ไหนดังนั้นทีมที่เจอกับเวียดนามคงจะรู้ดีนะว่าต้องทำอย่างไรหรือวางกลยุทธ์แบบไหนจึงจะทรงสำเร็จหากเป็นชาติที่แรงกิ้งด้อยกว่าอาจจะต้องสู้ได้ยากแต่ถ้าทีมในเลเวลไล่เลี่ยกันอันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่พวกเขาต้องหาทางแก้ไข ต่อมาสตาร์โดยเหงียนกวงไห่ยังคงเป็นที่พึ่งของทีมได้เสมอทั้งฟรีคิกสุดฉมังการจ่ายบอลที่เฉียบคมและยังสามารถสับไกลได้ทุกจุดในสนามจุดนี้แหละครับที่ทำให้เวียดนามเป็นที่น่าเกรงขามสำหรับคู่แข่งและสุดท้ายคือสิ่งที่น่าจับตามองในทัวร์นาเมนต์ปี 2018 เขาคือคีย์แมนคนสำคัญที่ทำให้เวียดนามคว้าแชมป์ได้สำเร็จกับการทำไปถึง 5 คลีนชีตจาก 8 เกมที่ลงสนามซึ่งดังวันลำกับการหวนคืนสู่ทัพดาวทองกันอีกครั้งหลังต้องหลุดโผในอาเซียนคัพ 2020 เนื่องจากเรื่องการเดินทางบวกกับการไม่มีตำแหน่งที่เซเลโซโอซาก้าปัจจุบันเขากลับมาเฝ้าเสาอย่างต่อเนื่องให้กับทางบินดินและก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจซึ่งแน่นอนว่าเมื่อมีจอมหนึบเชื้อสายรัสเซียผู้นี้ยืนตระหง่าระหว่างสองเสาย่อมทำให้เพื่อนๆในแนวรับรู้สึกอุ่นใจขึ้นมาเป็นกล่องเลยนะ เจ้ามาทีมที่ 3 ก็จะเป็นมาเลเซีย โดยทางคิมบันกรเทรนเนอร์ชาวเกาหลีใต้เข้ามาเป็นกุนซือให้กับทางทีมชาติมาเลเซียตั้งแต่ปี 2022 และก็ค่อยๆปรับแต่งเสือเหลืองให้ดีขึ้นอย่างชัดเจน 9 เกมที่เขาคุมทัพปรากฏว่าแพ้ไปเพียงแค่ 2 นัด โดยที่ผลเด่นก็คือการนำทีมผ่านเข้าไปเล่นเอเชียนคัพ 2023 ได้สำเร็จซึ่งถือเป็นหนแรกในรอบ 42 ปีที่พวกเขานั้นได้สิทธิ์ร่วมรายการ นอกจากนี้ยังคว้ารองแชมป์ คิงส์คัพ 2022 ด้วยการเอาชนะจุดโทษไทยที่เป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันอีกต่างหาก เท่านั้นยังไม่พอ การนำทีมชาติฮ่องกงชุดU23 ปีคว้าแชมป์ทัวร์นาเมนต์เอเชียตะวันออกเฉียงปี 2009 ก็ถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของพันกรเช่นเดียวกัน เนื่องจากในรายการนั้นมีทั้งญี่ปุ่นและเกาหลีใต้รวมอยู่ด้วย จุดแข็งเดิมทีมมาเลเซียเป็นทีมที่เลื่องชื่อลือชาเรื่องความเหนียวแน่น แต่พอได้จอมเทคนิคอย่างพันกรมาเป็นเฮดโค้ชยิ่งทำให้พวกเขามีกลยุทธ์ในการจัดการกับคู่แข่งมากกว่าเดิม สิ่งที่โดดเด่นขึ้นมาทัพเสือเหลืองในปัจจุบันก็คือ จังหวะฉาบฉวยที่มีประสิทธิภาพ เนื่องจากผู้เล่นในแนวรุกอย่างทางซาฟาวีราชิตสามารถพลิกสถานการณ์ได้ในแค่เสี้ยววินาที ส่วนจุดอ่อนนั้น ณ ตอนนี้พวกเขานั้นเรียกนักเตะติดทีมก่อนที่จะทำการคัดตัวมา 28 ราย แต่ส่วนใหญ่แล้วเป็นผู้เล่นสายเลือดใหม่ โดยที่บรรดาแข้งของทางยะโฮดรุทักซิม ต่างถอนตัวกันเกือบจะยกทีมแล้วนะ ส่วนสตาร์ของพวกเขานั้นก็จะเป็นซาฟาวีประชิดนักเตะป้ายแดงของราชบุรี FC คือความหวังสูงสุดของทัพเสือเหลืองชุดนี้อีกทั้งยังถูกแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมเพิ่มเติมอีกด้วย โดยกันนี้ต้องจับตานะผมราดามันไซฟูราแนวรุกที่กำลังตกเป็นเป้าหมายของบีจีปทุมเป็นหนึ่งในดาวโปรดของวงการลูกหนังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยจุดเด่นของปีกในวัย 22 ปีรายนี้คือสปีดต้นที่จัดจ้านอีกทั้งยังเปลี่ยนไปด้วยทักษะฟุตบอลที่สามารถบุกตะลุยไปข้างหน้าด้วยการตัวคนเดียวและที่สำคัญเขาคนนี้มักจะสอดเข้าไปทำประตูได้ทุกอนูของตำแหน่งในสนามเลยนะ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 19 ธันวาคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ